ฮัลโหล คราวนี้ เอ็งเบี้ยวข้าไม่ได้แน่
ทำไม
แบงค์ช่วยหนูด้วย
เฮ้ย
ข้าให้เวลาเอง10 นาที โอนเงินมาให้ข้า ทำไมอย่างนั้น เองมีข่าวดีแน่
เอ้า เป๋าตังค์อยู่บ้าน
君の声切なく fade away Oh 風にかき消されてゆく Stay Stay これ以上は I can't take it その涙 Don't cry for me 君のため Never look back again
ไม่พลาดทุกวินาทีของชีวิต K-Mobile Banking PLUS จากกสิกรไทย